ได้แล้วเด้พระเจ้ามาเอาหมู่บ้าน
โอ้เลขน้องแมวได้แล้ว
เออน้องแมวโอ้ยบ่คักเลยงาม
งามขนาดบ่ปู่
เอองามบ่คักเลย
โอ้ บ่น้องแมวตัวนี้มันมันถือเคียงสำอางมานำบ่คืองามโพดแท้
เดี๋ยวสิส่งนั่นไล่ไปให้อยู่ ส่งรูปนะ
เออก็ก็บ่เป็นหยังปู่ก็เว้าสู่ฟังโลดดุลพินิจปู่น่ะตีเป็นตัวใดเห็นแล้วตีเป็นตัวใด อ่ามั่นใจตัวใดจังซี่นะปู่ลองเว้าสู่ฟังเบิ่งแด่
ออกพืชนี่อยู่ในบาทอยู่นี่ก็อยู่ในบาทนี่ละ
โอ้ปู่ปู่ทายไว้แล้วแม่นบ่
ถ่ายไว้แล้ว
โอ้ยส่งมาให้ผู้ขาเลยเด้อปู่เด้อ
เออสิส่งไปให้อยู่
ครับผมมีไลน์ผมอยู่เด้เนาะ
มีอยู่มีได้อยู่
ครับผม เอาแล้วบัดนี้เลขซุ้มเก่าเป็นจังไดมีการเปลี่ยนแปลงหรือกรณีจังไดบ่มีการเพิ่มเติมมีหยังมาบ่ปู่
อัน ตัวเก้านี่ อัน สองเก้า สองเก้าเจ็ดนี่ มาเปลี่ยนเป็นสองเจ็ดเก้าไหม
โอ้เปลี่ยนตัวเดียวสองสองเก้าเจ็ดเปลี่ยนเป็นแต่สองเจ็ดเก้า
เออเปลี่ยนตัวเดียวเท่านั้นละ เออเจ็ดเก้าเพราะว่าไปเบิ่งอยู่ในอันนั้นอันตำราของมันสูตร สูตร หลักเด่นจากหนึ่งฮอดศูนย์นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่มันสิบ่มี อ่าเก้าเจ็ดมันสิมีแต่เจ็ดเก้าไหม
ครับผม
เออตารางมันตารางเขาตาราง ตารางที่ เอ่อเลขเด่นมันนะ
ครับผม
เออนี่มันจะมีตารางตารางตารางสูตร เลขล็อก ถูกทุกงวดนี่นะ
ครับผมครับ
เออ จังหวัดว่าขนาดนี้ถ้าถ้าเขามาหารว่าล่ะ
อืม
ถ้าเลขมันมาหามันก็จะมีห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์นี่ห้าแปดมันมีก็เลยต้องเอาห้าแปดนี่นะ
โอ้ครับ
อืมบาดนี้ขันมาเจ็ดเมื่อนี่มาเจ็ดเมื่อล่ะเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า
ครับ
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เนี่ย
ครับ
อะไรมันมีเจ็ดเก้า
ครับ
ถามว่าเก้านี่มันจะมีเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่บ่มีเก้าเจ็ด
ครับ
ขันมีเก้าเจ็ดก็ลงล่างเลย
โอ้คันมีเก้าเขียดไปลงเป็นทางล่าง เอาแล้วบัดนี้เดปู่
เจ็ด ฮะ
เอาแล้วบัดนี้เลขน้องแมวเฮามาตรงกันกับเลขคำนวณเฮาบ่ปู่
ตรงเลยเหรออยู่ในบาทนี่แล้วสิส่งไปให้เบิ่งอยู่สิส่งไปให้
บ่
ไอ้ออกออกคลิปให้เบิ่งให้ให้ญาติโยมเขาเจ้าเบิ่งนำตัวออก้
โอ ดีดีดีปู่อ่าเอาจังซี่ซะนะปู่ลองลองว่าเบิ่งดูว่ามันตรงในลักษณะใดปู่ที่เฮ็ดออกมาแล้วปู่เห็นเป็นตัวใดบัด
เออ อยู่ใน นี่มันก็มี เก้า เจ็ดสอง
อืม
เก้าเจ็ดสองบ่ปู
สองเจ็ดเก้า
เดี๋ยวได้ให้เขียนเลขน้องแมวเก้าเจ็ดสอง
สองเจ็ดเก้านี่ละ
เก้าเจ็ดสองกับสองเจ็ดเก้า
แล้วก็ศูนย์บัน
ใส่กับปูเบาไหม ฮัลโหล สัญญาณบ่มีแล้วบัดนี้ปูเอ้ย
สัญญาณตรงนี้บ่
เออเอามีแล้วบัดนี้มาแล้วมาแล้วบัดนี้ยามติงคิงบัดนี้
สองเจ็ดเก้า
ครับ
สองสองเจ็ดเก้าบ่ปู
สองเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดสองเนาะ อันเดียวกันนี่ละไป
เออวันนี้เจ็ดกันแล้วก็ศูนย์เจ็ดตัวหนึ่ง
ศูนย์เจ็ด
เออมันมีมันมีอัน มันมีอะไรนะมันมีอัน เอ่อมันมีหาตัว
หาตัวเลยบ่ปู เอาบอกมาเบิดเลยปูบอกมาเบิดเลยปูอะไรคิดว่าน่าสิเป็นตัวไหนบอกมาเบิดเลย <coughs> อย่าให้มันสอดออกไปได้
เท่านี้ละเท่านี้ละนี่ตอนนี้เจ้าบ่นี่ มาเตียวมามาเตียว เตียวดีเตียวสองตัวเด่นนี่เจ็ดเก้า
ครับ ครับ
อืม
ตัวเด่นเนี่ย
ตัวเด่นคือสองเจ็ดเก้า
เนี่ยบัดนี้ตัวรองนี่เอา เอา สาม เก้าศูนย์
ตัวร่องเป็นสามเก้าศูนย์ เอาวงกลมจักกัน
เออแล้วก็เจ็ดศูนย์นี่แหละ
อืม
แล้วก็เจ็ดศูนย์
สามเก้าศูนย์เหรอ
สามเก้าศูนย์บ่ปู
เออ พ่อผู้หญิงผู้นี้ตาย ว่าว่าผลละอันข้างหน้าผลละ
โอ้เสียผูกข้อตีผู้ผู้ยิ่งผูกข้อตายสมปู
ผู้หญิงผูกคอตายก็เจ้าโทรมาบอกว่าพุทธโคราชเลยทุกโคราชเลย
โอ้ พระเจ้าที่ลงมาเอามาให้ปูเฮ็ดเนาะ
เออก็เจ้า หาพระเฮ็ด บ่มีพระองค์นั้นเลย ไปเบิ่ง YouTube พุ่นล่ะเขาไปเบิ่ง YouTube ก็ซั่น
ครับ
ก็เลยว่าเบิ่งผู้เฮ็ดน้องแนวนั้นนั่นเฮ็ดนี่ก็เลยฟังแล้วก็เลยติดต่อบ่ทู่
ครับ
มันสิมาหาอยู่
ครับผม
เดี๋ยวผูกคอ
ครับ
ยิ่งว่าซั่นเนี่ยเพิ่นคุยกันแล้วเพิ่น
อืม มื้อใดล่ะเพิ่นให้ไอ้มื้อที่แน่นอนบ่ล่ะปู่
ยี่สิบหก
วันที่ยี่สิบหก
แม่น
ยี่สิบหกก็เหลืออีกบ่หลายมื้อดอกเนาะ ถ้าว่าถ้าเบิ่งเท่าแล้วว่ามันสิเข้ากันบ่กับเลขน้องแมวเข้ากับเลขเก่งปู่บ่นี่แหล้วเลขคำนวณน่ะเนาะ
เออว่ากันว่ามันเข้ากันบ่ได้มันเข้า ห้าแปดห้าแปดห้าแปดซึ่งมันก็ซึ่งมันเข้ากันนำกันหลายที่อยู่ใน YouTube อยู่ใน
ครับ
ในอยู่ในอย่างน้ำตาเทียนนะ
ครับผมครับ
อืม ว่าตัวงวดนี้นี่ เออก็วันนี้วันเลขฝันเนี่ยโยมพอฝันเนี่ย
โอ้ปู่ฝันแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ฝันนะฝันว่าฝัน ขึ้นว่านี่นะ
ฝันว่าจังไหนล่ะปู่
ฝันเที่ยวเมาน้องแมวนี่ล่ะฝันขึ้นมานั่นแหละว่า เสียงเสียงเรียกอธิษฐานก็เลยฝันว่าคนย่างไปตกบ่อตายสองคนไง
ไปตกบ่อตายสองคนตีเลยศูนย์สองบ่ปู่
ว้ายก็ตีศูนย์ศูนย์สองสองศูนย์นี่แหละตัวเดียวเลยละ
โอ้
ผู้หญิงผู้ชายเหรอปู่
ผู้ชายนี่
ห้าสองศูนย์เสร็จแล้วนะ
นี่สี่หาศูนย์ ตีไปล้างตีไรตีหาศูนย์ต้องตีหกศูนย์เลยใช่
เอา
ตีไร เอาตรงๆเลยคือสองศูนย์นี่แหละ
เอาสองศูนย์ปูขึ้นมาสองศูนย์เลขฝันเนาะปูเนาะ
เออมักมักสองศูนย์นี่มันเขาก็เบรกล็อกเด้
ตกสางหรือตกสาปู
ตกต่างมันหมดไหม
โอ้ตกสางมันมันตีเป็นศูนย์เลยเฮ้า
เออ ไม่ว่าตีเป็นศูนย์แล้วมันมีสองคนตกลงไปตายเนี่ย
ครับผู้ชายทั้งเบิด
ตายทั้งหมดเลยวันนี้เวลาตายก็นั่งคัตตมาตายเนี่ย
เอา
นั่งโคตรตายไง
โอ้นั่งขัดสมาธิตาย
รถกระมาล้นกวนก็สิเป็นสูงเรื่องกันอีกแล้วว่าซั่น
เออมันสิมันเลยสิเป็นศูนย์แหลมศูนย์มากศูนย์มากนี่ คือศูนย์มากนี่ก็โอ้ยว่าลางเนี่ยว่าเขาก็เด็กล็อกเนี่ย
เขาพอดีแล้วนะปู
อืม
โอ
อยู่ใน้สูตรมันมีเนี่ยในสูตรมีอยู่
ครับผมครับ
ในสูตรนี้ ในสูตรนี้มันมีศูนย์สองเด้อ
ครับ
ศูนย์สอง
เลขฝันปูสองศูนย์
ศูนย์สองศูนย์สอง
อ่าสามตัวนี่ที่เป็นห้าห้าสองศูนย์สนะปูเนาะ
เออ สองศูนย์แล้ว
เอาเขียนห้าสองศูนย์น้ำในเลขฝันปู
เออแต่ว่าตอนนี้กันงวดนี้ มากที่สุดแล้วก็มากร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือเจ็ดเก้านี่โยมว่า
เจ็ดเก้าบ่ปู เนี่ยคือว่าโอ้เป็นมักสองเจ็ดเก้าบ่ปูบ่
เอาเอาสองร้อยลักร้อยที่ ลักร้อยมันมีเก้า ศูนย์หนึ่งสอง เฉพาะสามตัวนี่ ศูนย์หนึ่งสองนี่มันสิมาอยู่ลักร้อยอยู่บ่เท่าตัว ลักเก้านี่โดดๆมาทีหนึ่ง
ครับ
โดดๆมาทีหนึ่งลักเก้า
ครับ
งวดนี้งวดนี้ลักร้อยเก้าศูนย์สองเก้า ศูนย์หนึ่งสองสี่ตัวเนี่ย
ลักร้อย
ลักร้อยสี่ตัว
ครับผมครับ
เก้าศูนย์หนึ่งสองเอาเอาศูนย์หนึ่งสองนี่ละไม่เอาสองนี่สองกับว่าเรียกเรียกงวดว่ากันกะ
ครับผม
งวดงวดที่นี่แปดมันก็เขาแปดเนี่ย
ครับ
เออมันเขาแปด
โอ้
มันว่าไม่ออก ออกเก้าหนึ่งเก้ามันก็มีเก้าเด้
ครับ
มันมีกับมันแบบว่ามันออกหนึ่งหกเขาก็ว่าตั้งโอ้มันมาออกหนึ่งแปดหกหนึ่งแปดเขาก็ว่าตั้งแต่แปดเลยใส่ไปเลยแปดเก้าศูนย์หนึ่ง
ครับผม โอ้
งวดนี้ก็ว่าตั้งเก้า ศูนย์หนึ่งสอง
อืม
เดี๋ยวว่าเอาเอาลักเอาลักเอ่อ หลักหน่วยของอ่างวด ที่อ่าแล้วของกัน เลขอ่ารางวัลที่หนึ่งไหม
ครับ
ค่ายรางวัลที่หนึ่ง เออมาเห็น
ครับ
เพราะว่าสูตรสูตร ส่วนมากที่ เที่ยวมันนี่แหละมาเห็นอะไรยังพอเนี่ย
ครับผม
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวสูตรนี้มาเห็นนะ
ครับ
เออสูตร
เอางวดสิมาเฮาก็สิรุ่นนี่ล่ะเว้าเพิ่นว่าเลขทั้งเบิดทั้งมวลนี่มันก็ถือว่ามาตรงกันอยู่เลขน้องแมวก็
เพราะว่า
มาตรงกันพอดีกันครับเลขคำนวณปูอยู่เนาะ
เออมันการคำนวณนี่ส่วนมากนี่มันเป็นที่ได้ยังพอนี่
ครับครับ
อันเก้าสามเจ็ดเนี่ยเลขประจำวันมันนะ
ครับผมครับ
เออบัดนี้ สามตัวนี้นี่ละสามตัวนี้ภายในสามตัวนี้ผสมพันธุ์กันได้นี่มันจะมีอยู่ เจ็ดเก้าสามเอ่อสามเจ็ดแล้วก็เก้าสามนี่นะ
ครับ ครับผม
ละผสมพันธุ์ได้
ครับผม เท่านั้นแล้วเนาะปูเนาะ
เออ เออผสมพันธุ์มันจะได้สามคู่
ครับ
คือว่าอันนี้เลขประจำวันก็มีหนึ่งห้าแปด ผสมพันธุ์ก็ได้ สิบห้ากับห้าแปดแต่ว่าที่แปดมันออกไปแล้วได้พอเอานะได้ได้สองตัว
ครับผมครับ
เออบาทนี้มาบาทนี้ได้ได้มาได้มาได้มาจับคู่ให้ได้ป่ะยังพอจับคู่ให้ไหม
ครับ
เจ็ดเก้า ตัวเน้น
ครับผม
บาทนี้มาเฮ็ดมามุ่นมาขึ้นครับเจ้าสิถ่ายรูปไปส่งให้ไปเบิ่งโอ้เรียน
ครับผม
ติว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 
ถ่ายถ่ายเป็นวิดีโอไว้อยู่บ่ปู
ถ่ายบ่เป็นแล้วเฮ็ดบ่เป็นมีแต่ถ่ายรูป
ว่าโอ้ถ่ายเป็นรูปภาพนิ่งซื่อๆแม่นบ่
รูปแอบส่งให้กันนะ
โอ้เอาเอาสัมภาษณ์แล้วแล้วนี่ส่งให้โลดเด้อปูเด้อ
เออเดี๋ยวเจ้าคุยนี่ก็สิถ่ายให้ได้ส่งให้เลย
ครับผมครับขอบคุณปูหลายๆครับ
เออแต่ว่าที่ตามโยฟ้ากัน มันว่ากันเกิดไปเขาไปเบิ่งกัน เรียกกันพญานาคมาแล้วว่าท่านฝันแล้วถือแล้วว่าท่าน
เออ
บอกกันเนี่ยบอกก็ไม่ออกกันแล้ว
ครับ
ตายตามกัน
ครับ ถือแล้วเลขนะแต่ว่ายังบ่ได้เลขดิ
เออ
เลขน่ะยังบ่ได้แต่ว่าคิดว่าถือแล้วนะ
เดี๋ยวตอนถึงแล้วว่าท่าน
<laughs>
ให้มันก็ได้หลายพันอยู่เนี่ยได้ได้ถึงหมื่นนะมั้ง
ครับผม เอาจันทร์กะทิรบกวนปู่ซ้ำนี่นะปู่เด้อเดี๋ยวผมจะทักไปปู่ก็อย่าลืมส่งไอ้น้ำตาเทียนมาเนี่ยเพื่อ เอฟ ซี เพิ่นอ่าตีเป็นตัวไล่ไม้ไปถ้าเจียผู้ใดตีจังไดก็แล้วแต่บุญวาสนาไผมันโลดเนาะ
เออ
ครับผม
รู้แล้วป่ะ
รบกวนปู่ซ้ำนี่เสนอปู่เด้อ
เออเจริญพรเจริญพร
ครับผมครับครับครับสวัสดีครับ